วิธีการ Purge นะครับ ลบหรือล้างข้อมูลที่ไม่จำเป็นทิ้งไปนะครับ เพื่อทำการลดขนาดของไฟล์งานนะครับ แต่เดิมไฟล์งานของผมเนี่ย ถ้าเป็นอาคารหลังนี้มันจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด เมกะไบต์นะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ กินทรัพยากรของเครื่องค่อนข้างสูง สำหรับวิธีการที่จะลดขนาดมันเนี่ยทำได้โดยการใช้คำสั่งตัว manage แล้วก็เลือก Purge นะครับ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นก็กด Check All ก็คือเลือก Purge ทั้งหมด หรือหากใครต้องการเก็บข้อมูลบางส่วนไว้เนี่ย ก็สามารถคลิกเลือกแล้วก็เอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ เพื่อไม่ให้มันล้างข้อมูลในส่วนนี้ออกไปนะครับ เวลาเราใช้คำสั่ง Purge เนี่ย วัตถุที่ถูกใช้งานอยู่นะครับ มันจะไม่สามารถล้างออกได้นะครับ มันจะเคลียร์เฉพาะวัตถุที่ไม่ได้ใช้งาน เสร็จแล้วก็กดโอเค จากนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ Purge แล้วก็ Check All กดโอเค ผมทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเหลือศูนย์นะครับ อ่า แต่อย่าลืมว่าเราต้องสร้างโมเดลทำงานให้เสร็จก่อน ในส่วนนี้ก็ทำแบบทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ถึงจะมา Purge ข้อมูลออกนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ไฟล์ เลือก Save As เลือก Project นะครับ หรือจะเซฟทับไฟล์เดิมก็ได้ อันนี้ผมอยากให้เห็นความแตกต่างว่าไฟล์ที่ถูกลดขนาดลงกับไฟล์ที่ยังไม่ถูกลดขนาดเนี่ย มันจะมีขนาดข้อมูลต่างกันเท่าไหร่นะครับ จี อี ได้เลยกดเซฟนะครับ ลองกลับมาดูที่โฟลเดอร์นะครับ ตัว Purge นะครับ ไฟล์เหลือ เก้าสิบสี่ เมกะไบต์ เห็นไหมครับ ลดลงมาต่างกันประมาณ สาม เท่าเลยนะครับ ช่วยให้เราประหยัดพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์ของเราได้เยอะนะครับ โอเคครับผมสำหรับวิธีการล้างข้อมูลที่ไม่ได้ใช้งานก็ประมาณนี้ครับ